ศูนย์ศูนย์แล้วก็สี่สี่งวดสิมากกว่ามันต้องเตะเตะก็ข้างแล้วเนาะ
อืม
เอาอีโตง
เป็นหยัง
มึงกับปู่เขายืนเมาจะโดนแล้วคือว่ามีผู้เอาเงินมาให้เฮา
ว่าปีว่าปี
ป้าปีเป็นหยัง
ขี่ที่มักมวนอีปอบเนี่ยกูบอกดูหลาย
เอาชุ่มแก่ดำก็จะบ่คิดว่าจะไม่เฮาอยู่ทีกันมาปีขี้ที่ก็ได้มึงจ้าง
นั่งเบิ่งหมอลำหรือนั่งเบิดความคิดความอ่านล่ะบ่หูจักตอนไม่เฮา
เขาเจ้านั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ
เขาเจ้าคือตัวเขาเจ้าบ่กล้าเอาเงินมาให้เฮาเป็นหยังหูบ่
เป็นหยัง
คันลูกขึ้นมาให้เฮาเราซุ่มนั่งอยู่นำกันสิเว้าพื้นแล้ว
สิมาเว้าพื้นนี่หยังอยู่หั่น
เว้าพื้นแล้วเบิ่งเฮียนไปซื้อแค่อยากจะกินจักเทียบเบิ่งบ่แล้วไม่บ่แล้วบ่สั่นเลย
เป็นจังไดซุมื้อนี้อยู่ดีสบายอิหยัง
อีตรง พี่น้องมาหลายๆนี่มาหูจักว่าเขาเจ้ามาถ่าหยังมาถ่าเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอย
ไม่หยัง ถ่ายหยัง มาแล้วอีแขกมาแล้ว
แม่นบ่ขอเสียงแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยนะจ้าโอนหลายแต่เราเอาเงินก่อนอุ้ย
ขอบคุณเจ้านะคะ
ขอบคุณโอ๊ตอ๋อโอ๊ตคาร์เตอร์เอาโอ๊ต
เอาไหนโอ๊ตอยู่ไหนยกมือสิ
ขอบคุณครับวัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องโอ๊ตคาร์เตอร์
วันนี้ไม่ วันนี้ไม่ไปดูปฐมเหรอครับอ๋อวันนี้มาดูใจเกินร้อยมาหาน้องเบนสุภชัยอีต้องเมาเงินอีเป็ดมึง
ใจอีก
ขอบคุณค่ะเมาหรือตีแม่ก็เดินหน้าสองถอยหลังสามเถอะเจ้ามาใส่แว่นตาเท่อุบาทอุปโลกแต่แม่
ขอบคุณ ใส่แว่นตา
มันไม่ไงนี่บ่เดาอยู่อันรถแห่ซะว่ามีดวังเว้นนี่
ใส่แว่นตาดำ
เอ้ยนั่นเห็นบ่
หนีเนี่ยป่าบ่มีเงินนี่มาหากวนหน้าด่างงูหลาย
หัวมึงตีโตง
เออ อหย่าง
หัวมึงตีมึงก็บ้าเขาเพิ่นแค่แค่
เป็นจังไดอยู่ดีสำบายบ่
โอ้ยอยู่ดีสำบายอยู่แต่ว่าขายของบ่ดีซุมื้อนี่ขายของ
ขายของ
แม
เอาเป็นหยังก็บ่คันสมผักแม่กูกินได้มันคันแม่กูกินได้กี่แซ่บแซ่บเด้ว่างอาทิตย์ว่าหัน
่ มันสิมาขันจังไดคนปวดตีนก็เพราะตายแล้ว
อิสันดาน
อีห่ามึง
เป้านี่เนาะเออ
ขายของ ธุรกิจบ่ดีบ่ดีเปิดร้านขายของคนบ่ค่อยอุดหนุนบ่ค่อยซื้อเอาเงินเฮามานี่แหละเนี่ยมาหาเอออันนี้มาจากแก่นะโอ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณที่แม่จากแกดำค่ะ
แม่นอยู่ขันเงินมาปีคือจะเป็นสีนี่ดอก
อีห่านี่เนาะ
ขายของขายบ่ดีบ่ดีก็เลยมาหาเพี้ยนนี่ล่ะอุดหนุนซอยแน่ซื้อซอยแน่เด้อ
มันไม่ยากหรอกในฐานะมุพวกเพื่อนฝูงเนี่ยค้าขายเขาก็ต้องซอยเหลือกันอุดหนุนจุนเจือกันตัว
อาศัยกันตะเนาะ
แต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายหยัง
ขายโล่งศพ
ที่แห้งคุบปากมึงบ้านเขาขายได้อย่างไม่กินเป็นอย่างเขาบอกขายไปขายแม่ยังก็ลงศพอยู่หันผู้ใดสิมามันตายมึงได้ขายสุบสุเบียนอยู่หัน
เอาหาย ขายนกกินจะไหนกูเห็นนกกินบ่แซ่บเหมือนเนาะ
อุ้ย
ก็เลยขายอันนี้แหละหายใจบ่ออกบอกกูเด้อตรง ช่วงนี้มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นแบบไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อุ้ยคือดีแท้
ดีตนะซื้อไปใส่บอ
กูที่ซื้อไว้อยู่อีกจักสี่สิบห้าสิบปีเขาก็หยุดหนุนดอก
ก็โดนแข่ง
ช่วงนี้ก็ใส่ยาที่โกโหที่กลางไปสักก่อน
ที่นี่มามาสันมึงเดไปแค่ไหนสำบายดีบอ
สำบายดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้หางยากน้ำลูกน้ำหลานยากน้ำหลานนี่
ร้านไผ่ลูกไป
ลูกลูกไส้
เอาตี
เออเมียมันป่าแบวผัวไม่ก็เลยถิ่มหลานเลยกูเลี้ยงนี่กูก็เลยมีหลาน
ตี
เออกูได้ยินแต่ไทยว่าปีเขาซากันว่าสมัยนี้เด็กหน่อยจีกันผู้เฒ่ามีลูกมันแม่นอีมาถือความเจ้าของ
หลานมึงซื้อวางไหน
ซื้อว่าบอกบอย
ก็สัมพ่อมันหายากคือกันละแม่เนาะให้กูหยอกหลานมึงไงตรง
อืม หยอกตัวกันว่ามันมวน
เป็นยังไงล่ะบอยมันหายากแท้เบิกเงินเขาบ่ได้บักหากินข้อมึง
เอา
อาบูดคักมือใดเมียมานำบ่ลงหอดโลดนอนกอดกันอยู่เทิงโลด
เอา
พูดน่ะเบ้าแล้วมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่เฮาเฮ้ยหัวอีแหนหัวอีแหน
ว้ายมันมาเป็นบอยนั่นอีฮา
เอาบอยได้
ว่าเป็นบอยสิริชัยแต่อันนี้บอยหลานกูนี่แหมบอยหลานย่านี่แหม
กูขอโทษกูเห็นมันหนาใหญ่คือกัน
บอกปอบนี่ก็ไปไหนไงคือเขานี่กระไดหัวก็ออกงานได้เดียนเดี๋ยวหนามาโซ่แท้
เตี้ยกูว่าสิว่าสนใจเลยเด้เพราะเอาเงินลอยมาเด้ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่จ๋า
อ่ะ
หนีเลยเงินมามีหนึ่งก็ได้
แล้วมายืนยิ้มเขียวกองใส่เฮาอยู่ดิบักเป็ดนี่กูละพูดแต่เมื่อใดกูได้ด่าทุกคนน่ะโลดพูดน่ะเขียวพูดไปเป็นตะลอกหัวนมดีจังหยังนี่
อุ้ยแขวจะได้มันคือขาดห่างเจ้
แต่เบิ่งเด้อไม่ใช่วึงสิได้ผัวมื้อนี้
ไอ้
นั่นดิ
สู้ก็ไม่ตรง
อหยัง
ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่มีเงินบ่เอามาโอ้บ่มีบ่มีว่าสั่น
หนีเด้อจะมาห้องก้อยๆอยู่นี่เด้อกูทุบใส่สังกะสีอยู่นี่เด้เฮ้ย
<laughs> อีตรง อีตรง
แม่นหยัง
ว่าแม่หลานมึงปวดเหี่ยวติคือเป็นแพมเพิร์สเต็มหมด
ขนชิงลูกเงาๆแสดงว่าหลานกูปวดเหี่ยวอีแก
เช็คเบิ่งดูอันมันปวดเหี่ยวหามันสิดีว้ายอีตรงหามึงเอ้
หลานกูปวดเหี่ยว
ย ป้าจะได้สิ
ศูนย์ศูนย์จ้า
ปืนใครหำหลานมึงกลัวเป็นหน่วยบอกสิน่ะพระโพดโปโลปีเนียมกะแกมันได้จักเดือนเนี่ย
สองเดือน
สองเดือน
ขนาดสองเดือนกับซ้ำนี่ได้ตัวสองปีจะซ้ำไหนมันขึ้นบ้างอโลด
กูปืน
กูยังขึ้นยากว่าไม่ใช่เป็นบ้าวขึ้นนี่มันจะเอาไปพาดไว้ใส่สันเดช
แต่สอนน้องไง
อีหามันกูจะบอกสู้ฟัง
ไม่อย่างล่ะ
มันได้แนวมันตัว
แนวทางไหน
ตะกี้ก้อนกูจะได้พ่อบักกันนี่
เออ
มันได้แนวมันตะกี้เขามาหามกูอยู่ทางนี่ล่ะ
โอ้มึงได้ผัวอยู่โซนทางนี้
เออนี่กูจะว่ามึงฟังนี่แนวมันนี่หัวใหญ่ๆแดงๆนี่
เออ
ได้แนวบันงัวบาเด้อนี่
มันว่าบา
เออลำมันมาหาเงานี่บ้านน้องว่า
ใจหำใหญ่ๆ
ใครหามีในบ้านสาแก้ว
แสดงว่าบ้านสาแก้วไข่หำใหญ่เบิ่นวะแต่จะอ่อนแต่อุ้ยบอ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 ยอุ้ยบอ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 ย
เจ้า หลานกูจะเป็นเหนียวอีฮาจี้ซีนมึง
บัดนี้แต่บอกบอยมันค่อยใหญ่
มันแหงนอนบ่อิ่ม
มันก็ว่า
เอาหลานไปนอนก่อนข้อพับแดงแงงอยู่
เออ
เอานอนลูกนอน ตื่นคุยหลานกู
อุ้ยก็เลี้ยวไส้ดีแท้ตุ้ง
ประปอบอีกก็จะเกิดมาคุยไงให้ หืมบอยหลานย่า
แน่ มันจะเป็นเอวไปมันนั่นไปมันนี่ให้กูปรึกษาแน่
ปรึกษาอย่าง
แค่จะไหนจะสิขายของดีฉันเด้
ไม่ได้ยากบอกไปหาทำบุญทำทานบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแน่
เอาบุญอยู่ใส่
บุญกับยุวันตัวอีปอไม่อยู่ผีบ้าซาติ
เอาขันบุญอยู่วัดหมามันนอนเฝ้าอย่างว่าได้หลายก็เฮาติตรง
อีแจกมันไม่ได้เกี่ยวกับหมูกับหมากับปลากับไก่ได้เดี๋ยวนี้
ไม่หยังขัน
มันขึ้นอยู่กับจิตใจของคนเฮาที่เสียมันเข้าใจบ่ที่กูสิพาไปเฮ็ดบุญ
โอเค
แต่ว่าอีแม่ออกคำเขาไปใส่
ผู้ใด
อีหวึงเด้
ว้ายสิมามีออกคำในหยังมึงจะพากูเว้าพื้นคนหลายกูยังบ่มักเว้าพื้นคน
ก็จะได้วางสัน
ยับมานี่กูสิเว้าสู่ฟัง
เป็นหยัง
อีห่านั่นบ่เข้าวัดเขาว่าจากเทีย
อุ้ย
เดือนนึงไปวัดอยู่เทียเดียว
อุ้ย
มันต้มไข่ไปสองหน่วยตำแก้วไปตำถ้วยนี่กี้
อุ้ย
ปัดกลับขึ้นมาแนวกินเต็มกระตา
อุ้ยมันคือไทยบัตรขามป้อมแท้
ว้ายเกี่ยวกัน
ตี
มึงสังเกตมึงบอกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่วัดเฮานี่องค์ไหนองค์ไหนไม่อยู่บ่ได้พ่อพรรษาจักองค์
เป็นหยัง
กะอีบึงมันมักพา
ว้ายพานั่นน่ะ
เดี๋ยวตื่นเที่ยงขึ้นมาจากหลับจากนอนซื้อสร้อยจุซื้อก้อยเดือกไปส่งกุดนั่นกุดนี
อุ้ยมันจะได้รู้
่ ว่าลูกจังไหนกูก็ไปน้ำมัน
มันก็มีลูกมีผัวอยู่กูถามแน่
ว้ายมีล่ะเนาะบ่มีจังไหนอีนี่มันเป็นคนกินผัว
อุ้ยอุ้ยแต่ย่านแท้
ได้ผัวได้ตายผัวนั่น
อุ้ย
ผัวตายพอท่านพ่อสองมือเอาไม่แล้ว
เป็นป้านั่นน่ะ
ล่าสุดเท่าสิตายเอาผัวเด็กน้อย
อุ้ยแต่นายแท้
ว้ายมันบ่เป็นตายขึ้น
นี่แต่แม่แจ๊ก
มาโพดมาพ่อแท้เว้าขวนคนน่ะ มันอิ่มแล้วคาบเขาอยู่ติ
บ่ได้เว้าได้ใหญ่อีโต้งเป็นผู้เว้าข่อยเป็นผู้ฟัง
มา
อีโต้งมันเว้าสู่ข่อยฟัง
บอก
มันเว้าพื้นเจ้าแหม่เว้าขวัญเจ้าแหม่เอี้ย
ว่าอะไร
มันว่าเจ้าน่ะเฒ่าใกล้สิตายเฒ่าสิพ่อลงลงแล้วเอาผัวเด็กน้อยพะนะ
ไปมันบ่ได้เว้าขวน
เนี่ย ไม่หยังขัน
มันแม่นอีหลี หามึงเอ้ยการเอาผัวนี่ต้องเอาหลายๆคนเพื่อเรียกตัว
แบบไหน
หนึ่งสองสามสี่บ่ได้บ่ได้เตะกับป้าไปเลย
บ่
เออสี่ทหารนี่มันเจ็บมันปวด
อุ้ย
สี่ตำรวจมันแห้งแสบแห้งมัน
ปาด
สี่กำนันขั้นกับพยาบาล
ก็ได้ผัวไหล
เดี๋ยวนี้เด็กน้อยวัยรุ่นเตรียมเฮียนเตรียมจ้านกูฮอดที่ทุ่มหาทุ่ม
ไปหยัง
มันว่ากูสิสูดหอม
อีหยังที่สูตรหอม
หีหอม
โอ้ไปตัวอะไรถอ
ว้ายขนาดเป็นก็ไม่ใช่นะ
เออ
เมื่อคืนนี่หาเที่ย
โอ้ป้าดบักพระเอกเบนสุภาชัยน่ะไปนอนน้ำเจ้าน่ะ
เอา เออ
เซิ่งเจ้าหาเที่ย
มันลุกไปเหี่ยว
ทำนี่ก็มาเว้าคุยบ่คืออีโต้งเด้
อ่า
อีโต้งนี่ได้ผัวเฒ่า
ก็
กินเหล้าเมายาสูบมาสูบจ้า
เอ้าเอ้าเอ้าหยุดเดี๋ยวนี้กูสิหมายปากมึงเด้มันจะสามารถใส่ได้ป้ายสีผัวกูปานนันเด้อผัวกูเราบ่กินยาบ่สูบเด้อกูสิบอกให้เด้อมันเป็นคนหูผู้ดีกูสิบอกให้
ใหญ่
มันหยัง
ผัวมา
ผัวกูนอนหน้าเป่าเข่าค่ะ
มาแล้วค่ะ
มันบ่ได้มากค่ะ
ข้างหลังค่ะ
ว้าว
ที่รักจ๋าไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
นั่น ขนาดหัวก็ยองลบเลยนี่เด้นี่
เราจ๋าเชิญน้องมาเยี่ยมหน่อยสิ
เอาเอา
ยิ้มสิยิ้มสิ
เอา เอา
ที่รักยิ้มนานๆ
เอาจังสิเดี๋ยวตื่นสดขึ้นมามา